สวัสดีครับ วันนี้พบกับกายอยากขายกายจัดให้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เลิกงามยามดีนะ มิตซูบิชิมอเตอร์เปิดตัวเจ้า New XPANDER HEV หรือ XPANDER Hybrid นั่นเองนะครับผมเปิดตัวไปเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก็วันนี้กายจะมารีวิวเจ้า New XPANDER HEV หรือ Hybrid นะ XPANDER Hybrid ของเรานั่นเองนะครับผม คันนี้เป็นรุ่น XPANDER GT HEV นะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่าเดิมนะครับ คือราคาเปิดมาดีมากนะครับผม แล้วเปิดตัวมาเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ ขุมพลังเปลี่ยนนะ วิ่งดีขึ้น แรงบิดดีขึ้น ออกตัวดีขึ้นนะครับผม และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับผม เครื่องยนต์ของเราเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก หรือเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย MIVEC สี่ วาล์วนะครับ บวกกับระบบไฮบริด มอเตอร์นะทำให้ อ่าออกตัวได้ดีขึ้นนะครับผม แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับผม แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับผม คือ จากที่ไกลลองขับนะ ออกตัวดีขึ้นมากละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวเดิมนะครับผม คือออกตัวดียิ่งขึ้น มิตซูเคลมมาว่าประหยัดอยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะ อ่ะ ตัวเลขกลมๆเลยคือ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับเจ้า New XPANDER Hybrid ของเรา รูปลักษณ์ภายนอก ไม่ต่างจากตัวเดิมนะครับผม ไม่ต่างไม่ใช่ไม่ต่างจากตัวเดิม ไม่ต่างจากตัวน้ำมันนะครับผม และตอนนี้เราก็มีทางเลือกให้ลูกค้า ที่ชอบเจ้า XPANDER ของเรานะครับ มีให้เลือกทั้งน้ำมันและเครื่องยนต์ไฮบริดก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบแบบไหนนะครับผม เริ่มอ่าเดี๋ยวกายจะอธิบายด้านนอก มันมีต่างนิดๆหน่อยๆนะครับผม ด้านนอกไฟหน้า Daytime Running Light ได้เหมือนเดิมนะครับผม ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม สาม ดวงเหมือนเดิมนะครับผม ที่เพิ่มเติมอ่ากระจังหน้าเหมือนเดิม ออกแบบเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ โลโก้ไฮบริดหรือ HEV ด้านหน้ามีสีฟ้าตรงนี้นะครับผม แล้วก็อีกนิดนึง นี่ เห็นไหมครับ มีแถบสีฟ้า เป็นขีดแสดงสัญลักษณ์ถึงความเป็นไฮบริดหรือ HEV ของเรานั่นเองนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือล้อแม็กลายเดิม นะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดก็จะมีลาย Kevlar แถบฟ้าขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวกาย insert ให้ดูชัดๆว่าหน้าตาของล้อเป็นยังไงนะครับผม ส่วนที่เหลือ เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็นี่ข้างเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็มีสัญลักษณ์ Hybrid อี วี เข้ามานะครับผมอ่า เครื่องยนต์ไฮบริดของเราที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้า Mitsubishi Xpander HEV ของเรา คือ เวลาเราใช้ความเร็วสูงนะครับผมและใช้ความเร็วสูงหรือคงที่นะครับผมเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดของเราเนี่ยจะทำงานควบคู่กันนะครับ เพิ่มความประหยัดเข้าไปอีกนะ นี่คือจุดเด่นและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า HEV ของเราคือ มีระบบขับเคลื่อนให้เลือกถึง เจ็ด ระบบนะครับผม เจ็ด ระบบนี่คืออะไรบ้างหนึ่ง ก็วิ่งบนถนน วิ่งอ่าวิ่งบนโคลนวิ่งบนหิมะเราสามารถปรับเลือกการใช้งานโหมดขับขี่ให้เหมาะกับ พื้นผิวถนนที่เราขับนะครับผมก็ตัวนี้ทำได้คล้ายๆปาเจโร่นะครับผมอ่าคล้ายๆปาเจโร่ขับสี่สามารถเลือกพื้นผิวในการขับขี่ได้นะครับ นี่ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเจ้า New XPANDER HEV ของเรานะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระบบชาร์จ เมื่อเราจอดรถเฉยๆ เราสามารถชาร์จ แบตเตอรี่ไฮบริดของเรา นะครับ ชาร์จไว้สตาร์ทเราจอดรถในกรณีจอดรอลูกหน้าโรงเรียนนะครับผมเราสามารถเลือกโหมดในการชาร์จ พลังงานให้กับแบตเตอรี่ไฮบริดของเรานะครับผมพอชาร์จเสร็จปุ๊บลูกขึ้นรถมาขับออกไปก็สามารถ ใช้พลังงานไฮบริด อี วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราออกตัว ใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ประหยัดแน่นอนกายการันตีนะครับผมอ่ะ อันนี้ภายนอกก็คือเครื่องยนต์ใหม่ พร้อมระบบไฮบริดนะครับผม แล้วก็มีพวกสัญลักษณ์ HEV เพิ่มมาล้อก็มีสัญลักษณ์ไฮบริดเพิ่มขึ้นมากระจังหน้านะครับผมส่วนไฟท้ายไฟหน้าไฟ Daytime Running Light เหมือนเดิมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างได้เหมือนเดิมนะครับผมส่วนเรื่องของภายใน ก็ได้เหมือนเดิมเช่นกันนะครับผมแต่ ที่ได้เพิ่มเติมก็คือ หัวเกียร์ใหม่นะครับผมเดี๋ยวกาย insert เดี๋ยวกายไปถ่ายด้านในให้ดูนะครับว่าเกียร์ของเราว้าวแค่ไหนนะครับผมแล้วก็จอมอนิเตอร์สำหรับคนขับก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นจอ แอล อี ดี นะครับขนาด แปด นิ้ว พร้อมสีสันนะครับเดี๋ยวกาย ไปรีวิวให้ดูว่ามันสวยมันเท่มี มาตรวัดต่างๆเพิ่มขึ้นมาหลายอย่างเลยนะครับผมแล้วก็ส่วนหน้าจอเรื่องของความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับผมอรองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ได้เหมือนเดิมนะครับผมไปเดี๋ยวกายพาไปดูด้านในกันว่า ว้าวขนาดไหนเรื่องของหัวเกียร์เรื่องของหน้าจอนะครับตามกายมาดูในรถ อ่ะมาดูกันเรื่องของภายในนะครับผมกับเจ้า New XPANDER GT HEV ของเรานะครับผมก็เรียกกายขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า XPANDER Hybrid แล้วกันนะครับ มันเข้าปากดีแล้วก็ฟังดูลื่นไหลเนาะมาที่กระจกมองหลังนะครับผมเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับผมระบบเปิดปิดไฟหน้า อัตโนมัติได้มานะครับผมแล้วก็ ปัดน้ำฝนอัตโนมัติตัวนี้ได้มานะครับผมและเรื่องระบบความปลอดภัย ได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับเจ้า XPANDER Hybrid จี ที เพิ่มเติมที่ได้ระบบความปลอดภัยมานะครับคือระบบ เอ วาย ซี ระบบ เอ วาย ซี คืออะไรระบบ เอ วาย ซี คือระบบควบคุมล้อด้านในขณะเข้าโค้งนะครับผมทำให้เพิ่มความปลอดภัยมากถึงมากที่สุดเลยนะกายชอบมากเลยเจ้าระบบ เอ วาย ซี นะครับผมทำให้เราเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ ทางมิตซูได้ปรับ เขาเรียก เขาเรียก feel ในการขับของพวงมาลัยมาใหม่นะครับทำให้ ควบคุมได้ง่ายยิ่งขึ้นเลี้ยวได้แม่นยำมากขึ้นในความเป็นสไตล์ของรถครอบครัวนะครับผมแล้วก็จุดอ่าแล้วก็ช่วงล่างใหม่ออกแบบมาใหม่นุ่มนวล อ่าเขาเรียกว่าเกาะถนนดียิ่งกว่ารุ่นเดิมนะครับผมมาในเรื่องของแอร์ หน้าตาเหมือนเดิมครับมีระบบ Max Cool ให้เหมือนเดิมนะครับแอร์เย็นฉ่ำรับรองมิตซูนะแล้วก็ที่ว้าวมากเลยก็คือเจ้าหัวเกียร์ตัวใหม่ของเรานะครับผมโหคือแบบดูไฮโซนะครับมากยิ่งขึ้นนะนี่อันนี้คือตำแหน่งของหัวเกียร์ใหม่นะครับผมแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าได้มาเหมือนเดิมพร้อมระบบออโต้โฮนะครับอันนี้คือได้มาครบครันอยู่แล้วนะครับคือว้าวจริงๆนะเข้าเกียร์แบบง่ายมากนะครับแบบแค่นี้เองนะครับผม เวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังจะมีปุ่มให้กดนะครับแล้วดันขึ้นไปกล้องก็จะ โชว์นี่อันนี้คือการเข้าเกียร์ถอยหลังเรียบร้อยแล้วนะเข้าเกียร์ว่างก็ เข้าเกียร์ก็ว่างก็ดึงดึงขึ้นมาหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ จะเข้าเกียร์ P แค่กดจบนะครับเกียร์คือดีดีมาก แล้วส่วนตรงนี้เป็น Drive Mode นะครับสามารถเลือกระหว่างเราขับขี่ได้เลยพวงมาลัยเหมือนจะออกแบบใหม่นะครับผมทำให้ดู luxury ดูแบบหรูหราดูความมีความเป็นไฮบริดและยังคงความเป็น Xpander ไว้นะก็สวยนะครับผมฝั่งนี้เป็นเรื่องของการ setting เพิ่มเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับผมแล้วก็เรื่องของการเซตหน้าจอมอนิเตอร์คนขับนะครับส่วนฝั่งนี้ ฝั่งขวามือของกายก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบบล็อกความเร็ว Cruise Control นั่นเองนะครับผมส่วนเบาะภายในสียังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับผมแอร์บงแอร์แบ็กครบคันเหมือนเดิมนะครับผมและเนี่ยแหละคือความ ใหม่กับเจ้า New XPANDER HEV หรือ XPANDER Hybrid ของเรา อันนี้คือในรุ่น จี ที นะครับผม แล้วก็จะมีในรุ่น Cross HEV อีก เดี๋ยวกายก็จะมาทำรีวิวให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็น XPANDER Cross HEV นะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นเปิดตัวว้าวที่ สอง อีกนะ เดี๋ยวไปดูว่ามันว้าวแค่ไหนกับโปรโมชั่นกายอยากขายกายจัดให้ครับผม คิดถึงมิตซูนะ อย่าลืมดูคลิปกายก็ต้องซื้อกับกายด้วยนะ กายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นกันว่าเป็นยังไง ไป อ่ะก่อนเข้าไปโปรโมชั่นนะกายลืมบอกไปนิดนึง แบตเตอรี่ไฮบริดของเราเป็นลิเธียมไอออนนะครับ ชนิดลิเธียมไอออนนะ มาโปรโมชั่นกับกายอยากขายกายจัดให้นะครับ กับเจ้า New XPANDER HEV ของเรานะครับผม ดาวเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน บาท จบนะครับ หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขคือดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สูงสุด สี่ ปีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้โปรโมชั่นว้าวจริงๆ เปิดตัวมาได้รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี รับประกันแบตเตอรี่ให้ สิบ ปีนะครับผม จัดไปนะ คิดถึงมิตซูคิดถึงกายอยากขายกายจัดให้ครับผม วันนี้เดี๋ยวกายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ